สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองทำเฟรนช์เพรสนะครับ โดยใช้เครื่องตัวนี้นะครับ สกัดกาแฟ เรามาดูว่ารสชาติกาแฟจะเป็นยังไงนะครับ เราบดค่อนข้าง หยาบนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ใช้อัตราส่วนเรโชอยู่ที่หนึ่งต่อสิบห้านะครับ ใช้กาแฟคั่วอ่อนของ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า Coffee นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เราจะใช้น้ำที่อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบห้า องศานะครับ ในการทำนะครับ โอเค ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค น้ำได้ปริมาณได้ที่เราจะใส่ ผงกาแฟที่เราบดลงไปนะครับ โอเคครับ เทน้ำร้อนไปประมาณจับเวลาด้วยนะครับ ประมาณสี่สิบ กรัมนะครับ โอเค เพื่อบูม กาแฟนะครับ คนประมาณ สิบรอบนะครับ โอเคครับ รอประมาณ สี่สิบวินาทีนะครับ โอเคครับ เติมน้ำรอบสองให้ครบ สองร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ โอเคครับผม ปิด ฝาทิ้งไว้นะครับ ยังไม่ต้องกดนะครับ รอจนครบประมาณสามนาที นะครับ ถึงจะเริ่มกดนะครับ ในช่วงนาทีที่สองเราจะคนอีกสิบครั้งนะครับ โอเค ก็ปิดฝาไว้ ให้ครบสามนาทีถึงสามนาทีครึ่งนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับสามนาทีครึ่งนะครับ มากดเลยครับ ครับ ไฟจะแยกแยกกากนะ โอเคครับ สวยงามครับ ควร ควรหาภาชนะแยกเทเลยนะครับเพื่อไม่ให้ กาแฟอยู่ในโถ โอเค เรียบร้อย รออีกสามสิบวินะครับเผื่อมันมี กากหรือกาแฟอะไรมันจะได้ลอยลง ลงไปข้างล่างนะครับ ครับ การที่ที่เราปล่อยกาแฟทิ้งไว้ในนี้ มันก็ ยังทำให้การสกัดกาแฟมันยังมีอยู่นะครับเราควรจะเทหาภาชนะอื่นมา ติจะใช้ตัวนี้นะครับแต่เมื่อกี้หาไม่ทัน นะครับ เทเปลี่ยนภาชนะนะครับเพื่อหยุดการสกัดของ กาแฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูนะครับ โอเครสชาติดีครับ คล้ายๆกับการดริปนะฮะ แต่รสชาติจะเบากว่านะครับ ส่วน การปรับรสชาติของเจ้าตัวนี้นะครับ ง่ายๆก็คือการ ปรับ มือบดความละเอียดนะครับ ถ้าอยากให้บอดี้มัน หนักขึ้นนิดนึงก็ลองปรับให้ละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็ปรับลองปรับอัตราส่วน เรโชดูนะครับ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ